วันนี้มาทำธุระที่เพชรบุรี ก็เลยลองมา search ดูว่ามีที่เที่ยวที่ไหนบ้าง แล้วก็มาเจอที่นี่เลย ตลาดน้ำกลางป่ากวางโจวอยู่ตรงอำเภอหนองยะป้อง ที่นี่เสียค่าเข้าคนละ 25 บาท ซึ่งค่าเข้าตลาดนี้ พี่ๆเขาก็จะเอาไปให้น้องๆในชุมชน เพื่อเป็นทุนการศึกษา และต่อมาก็จะเป็นอุโมงค์ไผ่ติดแอร์ อุณหภูมิ 25 องศา ในระหว่างทางเดินที่เต็มไปด้วยต้นไผ่ ก็จะมีของขายที่ทำแบบวิถีชาวบ้าน ทุกๆ อย่างจะทำด้วยวิธีธรรมชาติ โดยที่ไม่มีไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้อง พอถึงจุดนี้เราก็สามารถเข้ามาช้อปปิ้งสินค้าต่างๆ ของชุมชนกันได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นไข่ที่ปิ้งด้วยหินค่ะ ระหว่างทางเดินก็จะมีของขายแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ และที่นี่ได้รับคัดเลือกเป็น1ใน 6 ตลาดน้ำสืบสานวัฒนธรรมไทย ในปีพศ 2566 ด้วยค่ะสำหรับตลาดน้ำกวางโจวที่ตั้งอยู่ในป่าเขาแบบนี้ และชื่อตลาดน้ำกวางโจวก็คือภาษากะเหรี่ยงนะคะพี่ๆ เป็นชื่อที่ตั้งมาจากตำนานของพื้นที่ เมื่อก่อนนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณที่มีกวางอยู่เยอะมากๆ ส่วนคำว่าโจนะคะ ก็คือคำว่าใหญ่ค่ะ ซึ่งก็แปลความหมายตรงตัวเลยนะคะ ก็คือเมื่อก่อนนะคะ มีกวางตัวใหญ่นะคะ อยู่ในพื้นที่นี้เยอะมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเราลงมาดูบรรยากาศข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีของกินนะคะ ขายอยู่ในกระบอกไม้ไผ่แบบนี้นะคะ ที่นี่นะคะเขาจะเป็นตลาดแบบแนวอีโคค่ะ จะเน้นใช้วัสดุจากธรรมชาตินะคะ เช่นกระบอกไม้ไผ่แบบนี้นะคะ เอามาใส่อาหาร นอกจากจะมีร้านค้าที่อยู่ตรงริมทางแบบนี้นะคะ ก็จะมีนะคะที่เป็นเรือนะคะ มาขายของกินให้พี่ๆและนี่ค่ะ คือจานส้มตำนะคะ ก็คือยาวมาก พี่ๆนะคะ อยากกินอาหารร้านไหนนะคะ ก็สามารถซื้อนะคะ แล้วก็สามารถหาโต๊ะว่างๆนะคะ นั่งตรงไหนตามใจชอบได้เลยค่ะ บริเวณที่นั่งกินนะคะ ก็จะเป็นแพไม้ริมน้ำแบบนี้เลยค่ะ และนี่นะคะ หงก็แพนกล้องนะคะ ไปเจอน้องปลาคาร์ฟนะคะว่ายอยู่ตรงนี้อยู่ 2 ตัวชมบรรยากาศตรงนี้เสร็จนะคะ หงก็จะพาไปดูสวนดอกไม้โอโซนแลนด์ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะยังไม่เก็บค่าเข้าชมด้วยค่ะ ตอนแรกนะคะ หงก็คิดว่าดีจังเลยนะคะ เขาไม่เก็บค่าเข้าชมด้วยอะแต่พอมาถึงนะคะ ก็เลยทราบสาเหตุนะคะ ว่าทำไมถึงไม่เก็บค่าเข้าชมนะคะ คือสภาพนะคะคือไม่แน่ใจว่ายังสร้างไม่เสร็จนะคะ หรือทำไม่เสร็จ หรือว่ายังไงก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ตรงนี้และตรงจุดนี้นะคะเขาก็จะมีร้านกาแฟค่ะ อันนี้สำหรับใครที่รู้สึกว่าร้อนนะคะกระหายน้ำนะคะ ก็สามารถมาซื้อกาแฟนะคะ ตรงจุดนี้กันได้นะคะ มีไอติมขายด้วยมั้ง แล้วก็นี่ค่ะก็จะมีต้นไม้นะคะ ขายนะคะ ตรงนี้จะเป็นพวกต้นสนนะคะ แล้วก็ มีไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีแค่ตรงหย่อมนี้หย่อมเดียวนะคะ ตรงจุดนี้นะคะก็จะร้อนๆนะคะ ถ้าเกิดใครมากลางวันนะคะ ควรจะมีหมวกนะคะ หรือมีร่มมานะคะ ก็จะดีมากนี่นะคะ บรรยากาศนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ก็ร้อนแรงมากนะคะ อุณหภูมิตอนนี้ ตอนแรกนะคะ หงก็จะมาเก็บรูปนะคะ แถวๆตรงนี้สักหน่อยนะคะ แต่ว่าพอเดินไปเดินมานะคะ มันก็ไม่ค่อยมีนะคะ มุมถ่ายรูปสักเท่าไหร่คลิปนี้นะคะ หงก็ได้ถ่ายรูปแค่ด้านหน้าอย่างเดียวนะคะ ก็คือรูปนี้